สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ ก็จะมา ทำการ ต่อ ไมโครโฟนนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ต้องการที่จะ ให้เสียงมันดีขึ้นเนาะสำหรับการทำวิดีโอ นะครับพอดีในส่วนตัวเนี่ย ผมมีตัวนี้อยู่แล้วนะครับตัวนี้เป็นตัวของ Saramonic นะครับผม SmartRig จะมี สองแบบนะแบบตัวนี้ อันนี้ ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้มันจะ ไม่ไม่น่าจะไม่แน่ใจว่ามีแบตเตอรี่อยู่ข้างในไหมนะครับตัวนี้ก็ ซื้อมานานแล้วนะครับผมทั้งสองตัวเนี่ยใช้มานานมากแล้วนะครับก็ สมัยที่ตอน Facebook เริ่มมีไลฟ์สดใหม่ๆอ่ะ นะครับสมัยนั้นเลยสมัยแบบ ให้เราใช้ประมาณไม่เกินชั่วโมงต่อวันนะผมก็จะผมก็ซื้อมาทำการไลฟ์สด ตั้งแต่สมัยนู้นเนาะนะครับหาเงินแต่สมัยนู้นแล้วในการไลฟ์สดในทาง Facebook เขาเรียกว่าทำตั้งแต่แรกแรกแรกๆเลยก็แล้วกัน นะฮะทีนี้สมัยนั้นน่ะ เราจะต้องไลฟ์สดผ่านมือถือแล้วก็มันจะให้หนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็หยุดต่อวันแค่นั้นเองนะครับตอนนี้ว่า เนื่องจากผมต้องการคุณภาพที่ดีกว่าคนอื่น นะครับในการไลฟ์สมัยนั้นนะพูดถึงสมัยก่อนนะสมัยนี้มันดีมาหมดแล้วเนาะ สมัยก่อนโทรศัพท์มันแย่มากนะครับผมเสียงเสริงภาพไม่ได้เรื่องแล้วการไลฟ์สดก็ภาพก็ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แบบกระตุกกระตุกด้วยซ้ำนะ แต่นี้ผมก็เลยซื้อตัวนี้มาตั้งแต่สมัยนู้นแล้วนะตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ตอนนั้นนะครับเดี๋ยวนี้ก็ประมาณหกร้อยหรือเจ็ดร้อยประมาณนี้นะครับ แล้วตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็จำเป็นราคาไม่ได้เลย ตอนนี้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะ ถ้าเราอยาก มีเอามาใช้ต่อพวก เอ่อไมโครโฟน นะครับแยกเอามาเพื่อจะทำต่อกับกล้องเราที่เรามีอยู่เนี่ย นะครับอย่างผมนี้ผมใช้กล้อง Sony แซด วี สิบ อยู่นะครับผมนะครับมีซึ่งมันมีช่องเสียบไมค์แยกไว้อยู่ นะครับ ก็ทำให้ เออนึกได้ว่าเรามีของเก่าที่เราเก็บเราใช้งานแล้วสมัยก่อนเนาะยังไม่ได้ขายไม่ได้ไปไหนนะครับยังเก็บไว้อยู่ คิดว่าอนาคตได้ใช้ก็เลยเออตอนนี้ได้ใช้แล้ว ซึ่งตัวนี้ผมซื้อมาตอนนั้นมันไลฟ์สดผ่านมือถือนะครับตัวนี้นะฮะตัวนี้ หน้าที่หลักมันคือไลฟ์สดผ่านมือถือนะครับตัวนี้นะ ไม่ได้เอามาเสียบกับกล้องเรานะครับโดยปกติทั่วไปตัวนี้ถ้าใครไปซื้อตัวนี้มาเนี่ย เนี่ยฮะมันจะมีแจ็คอยู่ให้เราสี่ สามช่องเห็นไหม นะครับมีแจ็คเสียบให้เราสามช่องนี้สามขีด นี่คือเสียบเข้ากับมือถือทั่วไปนะครับ เช่น มือถือ มือถือที่มีแจ็ค สามจุดห้า เสียบอะนะครับ ต้องมีมือถือที่มีช่องเสียบนะ ถ้าไม่มีก็ต้องซื้อตัวแปลง อย่างผมใช้ iPhone อย่างเงี้ย iPhone เจ็ด ตัวนี้นะครับ มันมันจะมันมันไม่มีแจ็คใช่ไหมสมัยก่อนผมก็ใช้ iPhone นี่แหละไลฟ์ที่ดูอยู่อยู่ด้วยกันมานานยาวนานมากครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนรุ่นเลยไม่ยังใช้ได้ดีอยู่นะ ผมก็จะซื้อตัวแปลงมา ซึ่งตัวแปลงมันอะผมหาไม่เจอแล้วนะ ลักษณะ เออนี่เจอละเจอละอย่างนี้ครับ ตัวแปลงถ้าเราจะใช้ผ่านโทรศัพท์พวก iPhone ใช่ไหม ถ้าเป็นแจ็คแบบนี้นะแจ็คแบบแบบรุ่นเก่าเราเนี่ยที่เราใช้ทั่วไปนะครับ เราจะใช้แจ็คตัวนี้นะครับ ในการเสียบแปลงออกมาเป็นแจ็ค สามจุดห้า ตัวนี้นะครับ ก็คือเสียบก็แต่อันนี้มันเสียแล้วนะ อันนี้ของเก่าดูดิแต่เสียผมก็ยังไม่เคยทิ้งเลย <laughs> ยังเก็บไว้อยู่เลยนะครับ เนี่ยพอเราเสียบเข้าอย่างนี้นะครับ แล้วตัวเนี้ยแจ็คมันก็จะมาเสียบเข้านี้นะครับผม นี่เลย นี่ อันนี้คือ แล้วตัวเนี้ยมันจะเสียบมันอันนี้แจ็คตัวนี้มันมาจากเครื่องนี้โดยตรงอยู่แล้วนะครับ ก็คือของ Smart นะครับ SmartRig ตัวนี้นะครับ ก็เราก็สามารถที่จะเอาไมค์มาเสียบเข้าตรงนี้ได้เลย ในการที่จะบันทึกไลฟ์สดผ่านโทรศัพท์นะครับ ไมค์ก็สามารถเสียบได้จากแจ็คที่เราใช้กับไมค์นะครับ ตัวนี้นะครับผมนี่ครับนี่เป็นแจ็คแบบนี้ ผมก็จะอันนี้ก็จะมีหลายไซส์ก็ไอสายก็จะมีหลายขนาดเนาะผมก็พยายามอันนี้สายนี้ก็สั้นสุดละพยายามจะเอาสั้นๆไว้นะครับ ไม่เกะกะ แต่ถ้าใครต้องการยาวๆก็ซื้อแบบยาวได้อ่าแล้วตัวของ Saramonic Saramonic ตัวนี้นะครับ มันใช้ถ่านนะครับผม ตอนนี้ใช้ถ่านเก้าโวลต์เนี่ยฮะตัวนี้จะมีถ่านลังถ่านใส่ตัวนี้ถ่านเก้าโวลต์อ่ะใส่เข้าไปเดี๋ยวนี้ออกให้ดูนี่ครับ ใช้ถ่านอย่างเงี้ยเก้าโวลต์เนี่ยคืออันนี้ความง่ายของมันตัวนี้คือมันเครื่องมันไม่ใหญ่นะครับ เราใช้ตัวนี้แล้วก็ใช้ถ่านแล้วมันก็พกพาได้ง่าย หรือไม่เกะกะโต๊ะแล้วมันก็จะมีตัวนี้แถมให้เรา ตัวนี้คือสายรัดนะครับ เอาไว้รัดติดกับอุปกรณ์ตรงไหนก็ได้ที่มันไม่เกะกะไม่ให้ตัวนี้ห้อยไปห้อยมา มันก็จะมีตัวนี้รัดแถมมาให้เราอยู่นะเดี๋ยวออกไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ใส่ถ่านเก้าโวลต์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเสียบแจ็คไมค์นะครับ เข้าตรงนี้ได้เลย นี่นะครับ เสียบไมค์เข้านี้ได้เลย หรือจะเป็นเสียบแจ็คก็ได้ รูนี้จะเป็นรูแจ็คเห็นไหมแจ็คแบบว่ายาวๆนะครับแจ็คเสียบเข้านี้ก็ได้นะครับ เหมือนกันจะเป็นหัวแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน อย่างนี้ครับผมเวลาต่อเข้าโทรศัพท์นะ แล้วอันนี้ก็เข้าไมโครโฟน ไมโครโฟนนะครับ จะใช้แบบไหนก็ได้ครับ จะใช้แบบอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่าถ้าใช้แบบนี้เราก็เพียงแค่นะฮะเสียบไมค์เข้าไปนี้จบแล้วครับ แล้วนะครับตัวนี้มันใช้ถ่านใช่ไหมอย่างที่บอก มันก็จะมีปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราใช้ไมค์แบบนี้ทั่วไปนะฮะเราก็เพียงแค่เปิดผลักมาด้านขวาคือ on on ปุ๊บมันจะมีไฟเขียวติดเห็นไหมนี่ไฟเขียวติดนี่คือเปิดเครื่อง เปิดการทำงานของตัวเครื่องนี้นะแล้วเราไมค์ก็จะเปิดไมค์ก็จะพูดได้นะครับร้องเพลงคาราโอเกะอะไรลงโทรศัพท์มือถืออย่างนี้ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร แล้วตัวนี้ก็จะมีปุ่มเร่งเสียงลดเสียงตรงนี้ได้ เร่งเกณฑ์เสียงนะครับอ่ามันจะอยู่ท่านี้ เราก็เร่ง ถ้าอยู่ด้านนี้คือก็จะเบาสุด ดูตัวสติ๊กไอตัวที่เขาเพ้นมาเนี่ย มันจะมีแต่เล็กแล้วก็ใหญ่ขึ้นใช่ไหมก็เร่งเสียงตรงนี้ได้เร่งขึ้นไปเร่งขึ้นไปเร่งขึ้นไปอย่างนี้นะครับ แล้วด้านด้านตรงนี้ก็จะมีแจ็คหูฟังให้เรา ฟังเสียงตัวเองได้ เอาแจ็คเอาหูฟังมาเสียบนี้แล้วก็ฟังว่าเฮ้ยเสียงเนี่ยมันออกไหมที่เราพูดมาเนี่ยจากไมค์เนี่ยมันใช้ได้ไหมเสียงดีไหมหรือเบาไปก็เร่งที่ตัวนี้ได้เลยนี่ครับตัวเนี้ยความง่ายของมันอยู่ตรงนี้นี่ฮะสบายเลยตัวเนี้ยใครใครต้องการเสียงที่ดีนะตัวนี้ดีมากครับ ใช้กับโทรศัพท์ อันนี้ใช้กับโทรศัพท์โดยตรงเลยนะมันทำมาเพื่อโทรศัพท์นะครับ แล้วเราไม่ชอบไมค์แบบนี้อ่าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ทั่วไปอ่ะอ่าอย่างเงี้ยไมค์อย่างนี้ผมก็มีหลายตัวอยู่นะไม่รู้เก็บไว้ไหนมั่งรู้มีเยอะฮะมีสี่ห้าตัว สมัยผมทำงานไลฟ์สดใหม่ๆนะผมใช้เยอะครับ ยังหาไม่เจอเลยตอนนี้มันอยู่รังไหนไม่รู้เนี่ยเพิ่งไปค้นเจออีกตัวเนี่ยครับยังใหม่อยู่เลยด้วย รุ่นนี้เมื่อก่อนสมัยก่อนเป็นรุ่นที่นิยมเลยนะ บี เอ็ม แปดร้อย เนี่ย ใครยังทันรุ่น บี เอ็ม แปดร้อย นะครับ ถือว่าคุณอยู่ในยุคเก่า <laughs> นะครับไมค์รุ่นนี้สมัยนั้น ดูรุ่นมาฮะ บี เอ็ม แปดร้อย ราคามันก็แปดร้อยด้วยนะ ราคาแปดร้อยกว่าบาทอะสมัยนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ราคานะ อ่ะไมค์ตัวนี้ก็สามารถที่จะเอามาเสียบได้เหมือนกันเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ มันก็จะรับเสียงทุกทิศทาง จะรับเสียงได้ไวนะครับ จะไม่เหมือนไมค์พวกนี้ทั่วไปใช่ไหมที่มันต้องรับเสียงด้านหน้าด้านเดียวนะครับ ทีนี้แต่ถ้าเราจะใช้ไมค์พวกแบบนี้นะครับ ไมค์พวกคอนเดนเซอร์แบบนี้ เราก็จะต้องเห็นไหมครับว่ามันมี โหมดเพิ่มให้เราด้วย มันจะมีโหมดให้เรา สี่สิบแปด โวลต์ phantom ไฟ phantom สี่สิบแปด โวลต์ให้เราด้วย คือถ้าจะเปิดไมค์พวกนี้นะครับ มันจะต้องใช้ไฟเลี้ยง สี่สิบแปด โวลต์ ซึ่งเจ้าตัว Saramonic ตัวนี้มันมีมาเพาะเผื่อให้เราแล้วครับ ถ้าเราจะใช้ไมค์ตัวนี้ใช่ไหมให้มีเสียงดัง ให้เกิดให้เกิดเสียงเราก็ต้องผลักมาด้านซ้าย มันจะมีไฟแดงเกิดขึ้น เพิ่มมาอีก ถ้าเราผลักไปด้านขวาสุดจะมีแค่ไฟเขียวเห็นไหม ถ้าอยู่ตรงกลางคือปิด ถ้าผมผลักมาด้านซ้ายสุด จะมีไฟแดงเกิดขึ้นพร้อมกับไฟเขียว ไฟเขียวคือเครื่องทำงาน ไฟแดงคือไฟ phantom สี่สิบแปด โวลต์ทำงาน ตัวนี้ต้องใช้ไฟเลี้ยง สี่สิบแปด โวลต์ตัวนี้ครับทำงาน วงจรมันมีวงจรไปแปลงไฟขึ้นมา เพื่อไปเลี้ยงไมโครโฟนคอนเดนเซอร์พวกนี้นะครับผม อ่า มันก็จะดูดเสียงร้องเพลง ตัวนี้ก็เฉพาะในห้องอัดนะครับ มันก็จะทำให้ อ่า มันรับเสียงในรอบทิศทาง หรือจะคุยกันวางไว้ตรงกลางโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไมค์พวกนี้นะครับ ซึ่งเป็นไมค์ราคาถูก ก็สมัยนั้นก็มันก็เหมาะนะ เพราะว่าถ้าเราใช้ไมค์หลายตัว แล้วก็ไม่ต้องการคุณภาพเสียงที่มันดีเวอร์วังอะไรก็สามารถใช้รุ่นพวกนี้ได้ อ่า นะครับผม ทีนี้ ถ้าเรามีไมค์ที่ดีขึ้น อ่า อย่างผมมีไมค์อีกตัว อ่า ผมมีไมค์ราคาแพงขึ้นมาหน่อย ตอนนั้นก็ตัวนี้นะครับ ที่ใช้เป็นตัวหลักเลยนะครับ ไอ้ตัวนี้พวกนี้ก็จะอยู่ตัวรองก็คือเอาไว้ไว้ตามจุดต่างๆนะครับ ต่างๆที่เราแบบขี้เกียจลากสายไมค์ไปนะครับ แล้วตัวนี้ผมก็จะใช้เป็นตัวหลักเลยที่แบบเราพูดประจำนะครับ ก็คือรุ่นนี้ครับ ที เอ เอส C Cam Tascam นะครับ รุ่นนี้นะครับ ที เอ็ม แปดสิบ ตัวนี้ราคาตอนซื้อมาประมาณ สามพันสองร้อย นะครับผม ตัวนี้นะ ราคา สามพันสองร้อย ซึ่งเสียงดีมากนะตัวนี้ถือว่าเป็นราคาไม่ได้สูงมากเกินไปนะครับ สามพัน กว่าบาทนะครับ ถือว่าเสียงนี่ใช้ดีเลยนะครับผม เสียงดังดี เสียงใสกังวานดีมาก ตัวมันจะมาแบบนี้นะ ตัวนี้มันจะมาพร้อมขาตั้งให้เราแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะมีขาตั้งให้เราด้วยนะครับ มันก็จะมีขาตั้งมาอย่างนี้นะครับ เป็นขาตั้งเป็นเหล็กนะครับ เราจะใช้ก็นี่ครับ มันก็จะตั้งเข้ามาให้เรานี้ วางที่โต๊ะก็ได้นะครับ วางหรือเราชอบพูดคุยแนวไลฟ์สดขายของหรืออะไรเงี้ยก็วางไม่ต้องข้อดีของไมค์พวกนี้นะครับผมมันไม่ต้องวางอยู่ใกล้ปากเราฮะวางไกลๆได้เลย มันดูดเสียงดีมากนะครับ ตัวนี้ฮะดูดเสียงดีมาก ดังนั้นไมค์พวกนี้ก็จะใช้ไฟเลี้ยง สี่สิบเอ็ด โวลต์เหมือนกันนะครับ ถ้าสมัยนั้นนะฮะไลฟ์สดนี่โอ้โห คุณภาพเสียงนี่ผม ใช้ตัวนี้ไลฟ์สดนะ นะครับไลฟ์สดแล้วผ่านเข้ามาแล้วเข้ามาในมือถือแล้วใช้มือถือเป็นตัวไลฟ์สด นะครับมือถือก็ใส่ขาตั้งกล้อง นะครับแล้วแต่เสียงเนี่ยใช้ตัวนี้พูดไปเลยอ่าเสียงก็จะออกมาเพราะมาก นะครับผมเสียงออกมาดีมากนะครับผมสมัยก่อนผมก็ใช้วิธีนี้นะ นะครับทีนี้ทางกลับกันนะครับผม ทางกลับกัน ผมไม่ได้ใช้โทรศัพท์แล้วในการไลฟ์ละ ผมจะใช้กล้องเป็นตัวบันทึกวิดีโอแล้วนะครับทุกวันนี้ใช้กล้อง ทีนี้เมื่อเราใช้กล้องเราจะใช้ตัวนี้พวกนี้มาใช้กับกล้องได้ไหม ซึ่งมันทำมาเพื่องานโทรศัพท์นะครับต้องบอกไว้ก่อนตัวนี้ อ่าเดี๋ยวผมขอ ปิดก่อนนะ ตัวนี้มันทำงานมันทำมาเพื่องานโทรศัพท์ ทีนี้เราจะใช้ ตัวมันเนี่ยมาใช้กับกล้องอ่ะมันจะติดไหมนะครับมันจะเสียบเข้ากล้องได้ไหม โดยใช้ตัวนี้เป็นตัวกลาง นะครับ ซึ่งผมไปหาข้อมูลมา สักพักหนึ่งนะครับ ของเมืองนอก หาเมืองไทยไม่เคยเจอหาไม่เจอเลยนะไปเจอฝรั่ง ฝรั่งเขาสอนเทคนิคไว้อยู่พอดีเลยตัวนี้เลยครับ Smart Saramonic SmartRig ตัวนี้แต่ตัวเนี้ยผมไม่แน่ใจนะ ตัวเนี้ยผมไม่แน่ใจนะว่าใช้ได้ไหมตัวนี้ราคาถูกมันน่าจะร้อยกว่าบาท ตัวนี้มันสามารถเสียบกีตาร์ไง เนี่ย นะครับ ผมก็เลยไม่แน่ใจมันน่าจะมีฐานแหละ ตอนนี้แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะใช้ไมค์คอนเดนเซอร์พวกนี้ได้มันต้องมี อ่า ปรับไฟเลี้ยง สี่สิบแปด โวลต์ได้แต่อันนี้มันน่าจะเป็นไมค์ไมค์ทั่วไปอ่ะผมว่าน่าจะได้นะตัวนี้นะ ผมว่ามันมีถ่านอยู่ข้างในอ่ะถ่านกระดุมอ่ะ ต้องแกะออกดูอ่ะน่าจะมีถ่านอยู่ นะครับผมน่าจะใช้พวกไมค์ทั่วไปได้นะตัวนี้นะคิดว่าได้แหละแต่ถ้าไมค์พวกนี้จะไม่ได้ นะครับดังนั้น ตัวนี้มันมีวิธีอยู่นะครับถ้าจะต่อนะ คือตัวนี้ปกติสายเดิมมันจะมาจาก อ่าจากเครื่องมันจะเป็นเสียบเข้าโทรศัพท์ใช่ไหม มันจะมีทั้งหมดนะครับ สามขีดนะครับ มีทั้งหมดสามขีดแบบนี้นะครับผม ซึ่งมันจะเสียบเข้ากับกล้องไม่ได้กล้องมันมีแค่สองขีดนะครับ กล้องเนี่ยกล้องที่ผมถ่ายอยู่เนี่ย อ่ากล้องทั่วไปอ่ะจะเป็นสองขีดหมดแหละนะครับ แต่สามขีดนี้จะใช้กับพวกโทรศัพท์ นะครับผมทีนี้วิธีแก้ไขนะครับคือให้เราไปซื้อสาย ผมเรียกไม่ถูก อาร์ ที เอส หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับสายแบบนี้แล้วกัน สายแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีหัวแยกมาสองหัวแบบนี้ แยกออกมาเป็นสอง สองขีด เห็นไหม มันจะแยกออกมาเป็นสองขีดให้เราแบบนี้เลย แยกออกมาจากจากตัวนี้สามขีดใช่ไหมตัวนี้เสียบเข้าสามขีด แล้วแปลงออกมาแยกออกมาเป็นสองขีด แล้วที่ตัวนี้มันก็จะเขียนให้เราด้วยเห็นไหมว่า นะ อันนี้ ไมโครโฟน นะครับ ตัวนี้ใหม่รูปใหม่ ตัวนี้ หูฟัง นะครับ ทีนี้เวลาเราจะใช้ตัวเราต้องใช้ตัวนี้นะครับ มาแปลงเสียบเข้า เราขาเดิมของตัว ตัวนี้นะครับ Saramonic ตัวนี้เสียบเข้านี้ ปึ๊บ นะครับ แปลงออกมาเป็นแยกเป็นสองทาง เราจะใช้แค่หนึ่งเส้น นะครับ ในการเสียบ เราก็จะใช้ตามนี้เลยครับเนี่ยมันจะมีเขียนบอกว่าไมโครโฟน เราก็เอาเนี้ยเสียบเข้ากับกล้อง เนี่ยกล้องแบบกล้อง ทั่วไปที่เราใช้ถ่ายวิดีโออ่ะ อ่าฮะใช้ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็ไม่ต้องใช้มันปล่อยไว้อย่างนี้นะครับผม อ่า หลักการมันก็เป็นอย่างนี้เนาะแล้วก็ ผมก็จะเอาตัวนี้เสียบเข้ากับเครื่องอย่างนี้ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะว่าใช้ได้ไหม ผมจะลองจากไมค์ อย่างนี้ก่อน อ่าเอาไมค์แบบนี้ก่อนแล้วกัน ไมค์นี้ไม่ต้องจ่อปากนะครับ เวลาพูด นะฮะมันจะไม่ได้ดูดเสียงขนาดนั้นนะครับ มันจะไม่ใช่แบบ อ่า รับรอบทิศทางเนาะไมค์ไมค์แบบเราร้องเพลงอ่ะ พวกนี้มันจะ ต้องจ่อใกล้นิดหนึ่ง ลองเสียบดู ปั๊บ อ่ะปิดไว้ก่อนนะ นี่ นี่ครับคือวิธีการต่อครบชุดก็คือเอาข้างเอาสายใหม่มาเสียบเข้า ด้านท้ายมันนี้อันหนึ่ง แล้วก็มาเสียบเข้ากับไมโครโฟนด้านหนึ่ง อ่าแล้วก็สายตัวนี้ หลักเดิมมันก็เสียบสายแปลง ผมจำไม่ได้สายแปลงเขาเรียก อาร์ ที เอส หรือเปล่านะ แปลงออกมานะฮะมันก็จะแยกออกมาเป็นสองเส้น แล้วก็จะเอาเส้นที่เป็นรูปไมโครโฟนเนี่ยเสียบเข้ากับตัวกล้อง รูรูไมโครโฟนของกล้องนะครับ กล้องทุกชนิดอะที่มีรูไมค์เสียบได้เลย เนี่ยตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบให้ดูนะครับ แล้วก็จะมาลองฟังเสียงว่า มันจะประมาณไหนนะครับ เพราะเสียงที่ผมพูดอยู่ณปัจจุบันนี้คือเสียงจากตัวของกล้องวิดีโอเอ้ยของกล้อง ที่เราถ่ายวิดีโอเลยนะ ของตัวกล้องเอง เป็นไมค์ของกล้องเองเลย ดังนั้นเดี๋ยวเสียบเข้าตรงนี้แล้วมาฟังเสียงนะครับผม ครับผม ตอนนี้ เป็นไมค์ ตัวนี้นะครับที่ผมใช้อยู่ อ่าเป็นไมค์ของ Roland แล้วก็ เสียงที่ได้ยินอยู่ตอนนี้คือไมโครโฟน นะครับ อ่า แล้ว ตัวนี้ผมได้ เบาเสียงมันเอาไว้ตรง หนึ่งขีดนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะผมก็ไม่ได้รู้นะว่าเสียงดังมากน้อยแค่ไหน แต่ด้วยตัวกล้องหน้าจอมันจะมีขีดบอกเรานะครับว่า แรงอยู่ประมาณตรงกลางนะครับตัวนี้ อ่าแล้วผมจะเร่ง ตัวนี้ขึ้นไปว่าเสียงมันจะออกมาประมาณไหนอันนี้อาจจะเกะกะสายตานิดหนึ่งนะไม่ได้เก็บนะ สายมันจะห้อย อ่าผมจะเร่งขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะอ่าเดี๋ยวขอ ซูมให้ดูใกล้นิดหนึ่งนะครับว่า อ่ะผมจะเร่งขึ้นมา หนึ่งขีด นะครับอ่ะอันนี้ครับผมเร่งมาหนึ่งขีดแล้วนะ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าดังมากน้อยแค่ไหนเนาะก็ ไม่ได้ฟัง <laughs> เอาเป็นว่าผมดูตามขีดแล้วมันก็ยังไม่ได้พีคนะมันอยู่ประมาณสัก ถ้าเราตีกลมๆว่าเบอร์เอ่อไมค์ไอตัวขีดของไมค์เนี่ยมันจะมีสิบขีดแล้วกัน ผมก็ดูแล้วที่เวลาผมพูดเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเลข หก เลขเจ็ดนะประมาณเจ็ด หก เจ็ดขีดนะครับ อ่าผมขอเร่งขึ้นไปอีก นะครับลองดูสิอ่ะ ประมาณนี้นะครับดังขึ้นมา ไหมนะครับ ก็จะพูดเท่าเดิมโทนเสียงเท่าเดิมไม่ได้ตะเบงอะไรนะครับ เอาแบบปกติทั่วไปอ่าลองเปิดสุดดูนะเสียงจะแตกไหมนะครับผม อันนี้ฮะเปิดสุดเลยนะ พูดเท่าเดิมนะครับ แล้วตัวขีดของไมโครโฟนที่ตรงหน้าจอของ อ่ากล้องมันจะขึ้นไปเก้าเลยนะฮะเก้าแปดเก้าเลยนะครับผม ผมขอ ลงมาตรงกลางแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะน่าจะ คิดว่าน่าจะพอดีนะ นะครับ นี่คือเสียงของเจ้าตัว ไมโครโฟน อ่า โรแลนด์นะครับที่เป็นไมค์ เชื่อไว้ร้องเพลงเนาะทั่วไปอันนี้เดี๋ยวจะขอเปลี่ยน มาเจ้าตัว บี เอ็ม แปดร้อย ตัวนี้นะครับผมนะครับ บี เอ็ม แปดร้อย ตัวนี้ว่า เสียง จะประมาณไหนนะครับผม อ่ะโอ้โห นี่ครับ ผมวาง เอางี้ เดี๋ยวขอขอถอยกลับแป๊บหนึ่งนะ นี่ผมไม่ต้องวางใกล้ปากเลยฮะวางไว้กับพื้นนี้เลยข้างล่างไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวใส่ขาตั้งมันจะมองไม่เห็นนะครับ มันมีขาตั้งใช้ตัวเดียวกันได้นะ ตั้งใช้ตัวนี้ได้นะแต่ว่ามันจะมองมองยากเอาไว้วางกับพื้นเลยแล้วกัน แล้วเท่าที่ผมดูในตัวกล้องตอนนี้มันพีคนะครับผม กล้องพีคเลยเอ้ยเสียงพีคมากนั่นก็คือว่ามันรับแรง มากแล้วขอลดตัวนี้ดูนะครับ นี่ครับ ผมลดมาแล้วนะ โอ้เกือบแบบเกือบปิดเลยนะครับมันยังพีคอยู่เลยนะ นะอ่าไม่รู้ลดที่กล้องจะได้ไหมนะครับ เดี๋ยวขอลดที่ตัวกล้องดูก่อนนะ อ่ะ ตอนนี้ผมลด ไปที่ตัวกล้องอยู่ที่ ยี่สิบนะครับผมเลขยี่สิบ อ่าต้องลดโหมดที่กล้องนะเพราะว่านี่ผมเบาไปเยอะแล้วอะ เห็นไหมฮะผมเบาไปเยอะมากเลยแทบจะปิดแล้วเนี่ย ดังนั้นมันรับเสียงได้แรงมากนะครับผม นี่วางกับพื้นนะ ไม่ต้องยกมาใกล้ปากเลยครับเพราะห่างปากเยอะมากแต่ถ้าที่เท่าที่ผมดูตามสเกลของตัวกล้องนะ มันจะขึ้นอยู่ประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบนะครับตอนนี้นะอันนี้คือวาง ห่างจากปากผมนี่ประมาณสัก ประมาณสัก พูดไม่ถูกอะศอกหนึ่งแล้วกัน ประมาณหนึ่งศอกนะครับผมนั่งบนเก้าอี้อยู่นะอันนี้คือโต๊ะทำงานเนาะ ก็นึกภาพเรานั่งอยู่บนเก้าอี้แล้ววางกับโต๊ะทำงานอะประมาณนั้นอะ ศอกกว่าๆนะประมาณศอกกว่าๆ เสียงก็ประมาณนี้นะครับออก อ่ะอันนี้หน้าด้านหน้ามันเอาด้านหน้าหงายขึ้นมาเห็นไหมฮะ นะฮะนี่คือเสียงของตัว บี เอ็ม แปดร้อย นะโทนเสียงก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปปรับตัวกล้องให้มันต่ำอยู่เลขยี่สิบนะครับ เพราะปกติตัวกล้องมันจะเร่งให้เราไปเลขที่เลขยี่สิบหก มันมีสามสิบ แต่มันเร่งเราจะต้องเร่งลงมา แบบ ประมาณครึ่งหนึ่งอะนะครับผมเพื่อไม่ให้มันพีค อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าพีคหรือเปล่านะเพราะเรา ผมก็ไม่ได้ฟังต้องฟังตอนตัดต่อเท่านั้นนะครับผมแต่คิดว่าไม่น่าจะพีคนะ คราวนี้นะครับจะมาลองตัวตัวแพงขึ้นมา ตัวนี้ สามพัน กว่าบาทนะครับกับอันนี้แปดร้อย นะครับผมราคานะอันนี้ราคาแปดร้อยอันนี้ สามพัน อ่ะเดี๋ยวลอง เสียบดูนะครับ อ่ะตอนนี้ ผมวางกับพื้น เหมือนเดิมนะครับ แล้วดูรู้สึก ผมพูดปกติเหมือนเดิมนะไม่ได้ตะบงตะเบงอะไรนะครับผม เหมือนกับว่าเสียงมันจะเบาลงไปนิดหนึ่งไหม เพราะว่าถ้าดูตามกราฟของตัวหน้าจอนะ นะครับดังนั้นผมขอเร่งขึ้นอีกหน่อยนะให้มันอยู่ระหว่างกลาง นะครับ test เสียง test เสียงนะฮะโอเค ได้แล้วเร่งมานิดหนึ่ง นะเร่งมานิดหนึ่งเห็นไหมฮะ เร่งมาขีดหนึ่งอ่ะพูดง่าย เร่งแค่หนึ่งขีดเท่านั้นเองนะครับขึ้นมาตำแหน่งเดิม ประมาณ ตัวเสียงของของกราฟนะก็อยู่ประมาณสักหกสิบนะ หกสิบ อีกหน่อยไหมหกเอาเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบผมว่ากำลังสวย อ่ะประมาณนี้ไม่พีคมากไม่น่าจะพีคนะ ถ้าพีคก็ขออภัยนะครับเพราะผมก็ไม่ได้ฟังเหมือนกัน อ่ะผมก็จะเร่งมาหนึ่งให้ตรงหนึ่งขีดเลยแล้วกันนะ ให้ตรงหนึ่งขีดของตัว เจ้า Saramonic ตัวนี้นะ ให้มันตรงหนึ่งขีดนะครับ แล้วก็จะวางไว้กับพื้นอย่างนี้เลย ก็ห่างระยะห่างเท่ากัน นะครับว่าเสียงเป็นยังไงอ่ะผมว่าดังนะตอนนี้เริ่มพีค ลดนิดหนึ่งนะครับลดเสียงนิดหนึ่ง นะ ก็ประมาณนี้เนาะ กลมๆนะครับ เสียงก็อย่างนี้ครับว่าตัวราคา ไมค์สามตัวมันต่างกันยังไงตัวนี้ก็ไม่ใช่ของถูกนะ ไอตัวนี้โรแลนด์เนี่ยก็ไม่ใช่ของถูกนะครับผม ตัวนี้ก็แพงนะครับผม อ่าอันนี้ถูกถูกกว่าเพื่อนก็คือเจ้าตัวนี้ นะครับแปดร้อยบาท ดังนั้นก็ลอง น้ำเสียงดูแล้วกันนะครับว่า ใครชอบแบบไหนแล้วก็ ใครจะ คิดว่าอย่างไหนน่าจะเหมาะกับตัวเองเนาะอย่างผมอ่ะผมชอบตัวนี้อยู่แล้วครับตัวเนี้ย นี่ตัวโปรดผมเลยล่ะ ซึ่งถึงถึงจะไม่แพงมากแต่ว่า มันก็โอเคสำหรับงบประมาณที่เราไม่ต้องไปเสียเยอะมากนะผมก็ได้เสียงที่ ผมว่าผมพอใจนะครับผม เนี่ยเหมือนจะดังเลยทำนะขอเบานิดหนึ่งนะ นะครับเพราะว่า เรา อย่างผมทำงาน ดี ไอ วาย ใช่ไหมผมถ่ายคลิปพวก ดี ไอ วาย ไอเนี้ยไอไมโครโฟนพวกเนี้ยมันต้องอยู่ไกลผมเลยทีเดียวนะ <laughs> แล้วไม่สามารถจะมาวางบนโต๊ะทำงานได้ นะครับดังนั้นต้องห้อยเอาไว้ ใส่กับขาตั้งกล้องทั่วไปเนี่ยเป็นหนีบไว้กับขาตั้งกล้อง เพราะว่าอะไรไหมครับเพราะว่าถ้าเราวางไว้กับตัวพื้นโต๊ะทำงาน เราเคาะโต๊ะเนี่ย มันสะเทือนตึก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 เลยนะครับผม ดังนั้นมันก็เลยไม่น่าจะเหมาะ นะครับส่วนเจ้าตัวไมค์ อย่างนี้มันยิ่งไม่เหมาะใหญ่เลยอันนี้มันเหมาะกับคนต้องนั่งพูดแล้วมาถือไว้จ่อปากหรือใส่ขาตั้งแล้วไม่ไว้ใกล้ปากมันจะไม่สะดวก นะครับมันจะไม่มันจะไม่สะดวกกับงาน ดี ไอ วาย พูดง่าย นะครับผมว่าไมค์พวกคอนเดนเซอร์เนี่ยไม่ไม่ว่าแบบไหนเนี่ย ผมว่าน่าจะเหมาะกับพวกกับสไตล์ผมนะก็คืองาน ดี ไอ วาย หรือมือเราไม่ว่างอ่ะมือเราต้องจับนู่นจับนี่ทำนู่นทำนี่ตลอดเวลา มันจะได้ไม่มาเกะกะบนโต๊ะทำงานนะครับผม แล้วก็ไม่สะเทือนเวลาเรา ตอก ลงอะไรลงไปเรางัดแงะให้โต๊ะมันสั่น สะเทือนอ่ะไอตัวไอเสียงมันก็จะตุ๊บตับตุ๊บตับแรงไปด้วยนะครับผม นะครับดังนั้น ก็แล้วแต่งานเนาะแต่ สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับตัวของเจ้าตัวนี้พระเอก ของเราตัวนี้ต่างหากนะครับที่จะทำให้ อ่าอุปกรณ์เรามันลดขั้นตอนไปได้เยอะ แต่ถ้าใครมีพวก มิกเซอร์ก็ได้นะครับมิกเซอร์ก็ทำได้เหมือนกันเพราะมิกเซอร์มันมีตัว ปรับ ไฟเลี้ยง สี่สิบแปด โวลต์อยู่แล้วนะครับผมก็มีมิกเซอร์ตัวเล็กอยู่ตัวหนึ่งเหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่า ก็ตอนนั้นก็ซื้อแบบไลฟ์สดเนาะทำงานไลฟ์สดอยู่ซื้อเยอะครับซื้อ การ์ดจงการ์ดการ์ดเสียงการ์ดโอ้ยสารพัดอะเยอะมากอะตัวนี้ยังหาไม่เจอเลยอยู่กล่องไหนไม่รู้อุปกรณ์พวกเกี่ยวกับไมโครโฟนหรือการทำเสียงผมเยอะ นะครับมีเยอะครับ แต่มิกเซอร์เนี่ยมันไม่สะดวกตรงที่ว่ามันจะต้องไปวาง กับพื้นที่อะนะฮะดังนั้น คิดว่าตัวนี้น่าจะสะดวกที่สุดแล้วนะครับมิกเซอร์ผมก็มีแต่ว่าอาจจะไว้ไว้อีกมุมหนึ่งก็ได้เผื่อเราไปทำงาน อะไรที่เป็น ดี ไอ วาย ที่ไม่ใช่บนโต๊ะทำงานนี้อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับมันจะได้ไม่ต้องยก ไปยกมานะครับให้หลากหลายก็จะเข้าเท่ากับว่าเราแค่ อาจจะเอาไมค์โครโฟนไปไว้ตรงนั้นตัวหนึ่งอย่างนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ไว้กับโต๊ะทำงานหลักเราอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับมีหลายตัวมันก็จะมีประโยชน์เนาะดีกว่าอย่างนี้ก็หิ้วไปหิ้วมานะครับผมแต่ถ้าออกไปนอกบ้านจริงๆอ่ะมันก็ไม่สะดวกละคราวนี้ก็ต้องหันมาใช้ไมค์หัวกล้องเหมือนกันนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมทำงานใน ในบ้านไงในโต๊ะทำงานซะส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะโยกย้ายนานๆจะโยกย้ายทีหนึ่งก็ ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้ก็ใช้ไมค์หัวกล้องได้นะครับผมแต่ถ้าใครมีเงินก็ไปซื้อไมค์ไวเลสเนาะนั้นดีที่สุดแล้วครับ <laughs> แต่มันก็เปลืองตังค์ไปเยอะเหมือนกันนะ แต่อนาคตก็ไม่แน่นะครับผมขอเดี๋ยวรอให้มันถูกลงกว่านี้หน่อย <laughs> ก็อาจจะซื้อมาใช้ดูนะครับผมก็อยากได้เหมือนกันนะ ไมค์ไวเลสไร้สายมันจะสะดวกที่สุดแล้ว นะครับไม่ต้องมีสายมาเกะกะแบบนี้ แต่ถ้าตอนนี้เรายังไม่มีงบประมาณ นะครับเงินเรายังน้อยเราเอาของที่มีอยู่ อย่างนี้มาใช้ก่อนก็ได้นะครับเพราะลงทุนก็จะไม่แพงไงตอนนี้ รุ่นนี้มือหนึ่งอยู่ประมาณหกร้อยนะครับไม่แพงแล้วนะครับ แล้วไมค์พวกนี้ก็ได้ครับไมค์พวกนี้ก็น่าจะลดลงเยอะแล้วแหละ สมัยก่อนมันแปดร้อยเดี๋ยวนี้ผมว่าไม่น่าถึงแล้วแหละนะครับเพราะว่า เนี่ยรวมสองอย่างเนี่ยผมว่าไม่น่าถึงพัน แค่นี้เราก็ใช้ไมค์ที่มีคุณภาพระดับหนึ่งแล้วนะก็ใช้ได้แล้วนะครับผมนะครับงบน้อยก็ใช้แบบนี้ไปก่อน โอเคนะครับผม หวังว่าพอจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังอยากจะเออจะจะหาไมค์มีไมค์มาทดแทนหน่อยโอเค เอาไปว่าวันนี้ก็คงเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมีอะไรใหม่ยังไงค่อยมาเจอกันใหม่อีกครั้งแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ